สวัสดีค่ะ อยู่กับซอฟในรายการสนุกเรียนค่ะ วันนี้ค่ะมีโจทย์ให้ทุกคนได้มาลองทายกันนะคะ ให้ลองดูที่ภาพนี้ และให้ลองทายว่าจานรองแก้วที่เห็นในภาพทำมาจากวัสดุอะไรค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลย จานรองแก้วที่เห็นนะคะทำมาจากฝาขวดพลาสติกแบบนี้นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมคะว่าเอ๊ะจากฝาขวดพลาสติกเนี่ยจะกลายเป็นจานรองแก้วสวยๆได้ยังไง วันนี้เราอยู่กับภารกิจนี้กับน้องปลื้มไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสุภกรสุนทรธรรมรัตน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อน้องปื้มนะครับ ตอนนี้ผมได้นั่งอยู่ที่ท่ามกลางกองขยะนะครับ เพราะผมสนใจเรื่องการแยกขยะนะครับ ผมก็เป็นยุวทูตน้อยหมอสะอาดนะครับ โครงการหมอสะอาดนะครับ ก็จะรณรงค์ให้คนแยกขยะต้นทางนะครับ ทีนี้ผมก็สงสัยว่าขยะที่ผมแยกไปนะครับ มันจะไปไหน วันนี้ผมก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็เจอพี่คนหนึ่ง ชื่อว่าพี่เกดนะครับ เขาก็ทำเกี่ยวกับเรื่องขยะนะครับ งั้นเราไปหาพี่เกดกันเลยครับ พี่เกดครับ
อืม
อันนี้คืออะไรเหรอครับ
อันนี้เป็นฝาขวดน้ำครับที่เอ่อนักเกดแยกไว้
ครับ แล้วของพวกนี้คือทำมาจากอะไรเหรอครับ
พลาสติกหมดเลยครับ
โอ้โห
ปลื้มบอกว่าปลื้มทำเรื่องแยกขยะด้วยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
พลาสติกมีกี่ประเภทที่แยกแยกอะเวลาปลื้มไปแยกขยะ
อืม ที่แยกๆเหรอครับ มีฉลากพลาสติกเป็นพวกพลาสติกบางๆ
อ่า
ฝาขวดน้ำ แล้วก็มีขวดพลาสติก
อืม
บางขึ้นมาอีกหน่อยครับ
อืมอืม
แล้วก็มีหลายอย่างเกิน
เยอะใช่ไหม
เยอะมากเลยครับ
นักเกดเล่าให้ฟังอย่างนี้เอาภาพแรกก่อนปัญหาขยะของประเทศไทยอ่ะหกสิบเปอร์เซ็นต์นะมันคือขยะเศษอาหาร
ครับ ครับ ขยะเศษอาหาร
พวกขยะอินทรีย์ทั้งหลาย
ครับผม
สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นขยะพลาสติก
โอ้ โอ้โอ้ฮะ
อ่าอันนี้ประมาณหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ อันเนี้ยที่เหลือหกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับมันจะเป็นขยะอันตราย
ครับ ครับ ขยะอันตรายเช่นถ่านไฟฉาย
ถ่านไฟฉาย พวกขยะอันตรายพวกมือถืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายครับ
ครับผม
ทีนี้วันเนี้ยเดี๋ยวเราคุยกันเนี่ยณเกดพาปลื้มดูสามสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้แล้วกัน
ครับ ครับ
ขยะของประเทศไทยเวลามันเกิดปัญหาเนี่ย ส่วนใหญ่อะมันคือขยะที่ไปรีไซเคิลระบบใหญ่ไม่ได้ อย่างอันเนี้ยเขาเรียกว่าขวดใสใช่ไหมเหมือนขวดน้ำดื่มเวลาที่ปลื้มกินเงี้ย
ครับผม ครับ
พวกขวดใสเนี่ยเขาเอาไปรีไซเคิลระบบใหญ่ได้ เอามาทำเป็นเสื้อผ้า
ครับ
เอามาทำเป็นเม็ดพลาสติกใหม่
ครับ
ที่วัดจากแดงก็เอาไปทำเป็นจีวรพระอะไรแบบเนี้ยเอ๊ะแต่
อ๋อขนาดนั้นเลย
ฝาขวด บรรจุภัณฑ์อาหาร
ครับอาหารกล่อง
พวกกล่องอาหารพวกนั้นอะมันรีไซเคิลระบบใหญ่ไม่ค่อยได้ เรียกว่าขยะกำพร้า
เกิดมาเป็นขยะเนี่ย คือเหมือนคนใช้แล้วแล้วไม่เอาแล้วอ่ะ และแล้วขนาดกำพร้าคือไม่มีใครเขาเอาไปรีไซเคิลต่อแล้ว
เออ ถูกครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ณเกดพาไปดูว่าเดี๋ยวเราจะจัดการรีไซเคิลขยะที่เป็นขยะกำพร้าได้ยังไงบ้างอย่างที่ปลื้มเห็นอยู่ตรงนี้
ครับ ครับ
คือขยะที่ทำมาจากขยะกำพร้าทั้งนั้นเลย เช่นตัวพวกนี้คือฝาขวด
ครับ
เอามาทำเป็นไม้เทียมได้ด้วย
ไม้เทียมครับ
อืม
อันนี้คือแบบสามารถตอกไปที่พื้น สมมติอันนี้ อันนี้ไม่รู้ เราสามารถเอามาตอกติดได้ไหมครับ
ได้ครับ ทำเป็นบันไดอะไรพวกนี้ได้ ถ้าเกิดว่ามันหนาๆพอใช่ไหม
ครับผม
พวกนี้ก็เป็นจานรองแก้ว พิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่า อันนี้ฝาขวดใช่ป่ะ
ครับ
อันนี้หลอดนมที่กินกันแล้วเป็นหลอดขาวๆอ่ะ
จริงเหรอครับ
ใช่
โอ้โห ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอครับ
อันนี้
ขนาดแบบของบาง
ใช่ อันนี้ปลื้มจับดู พื้นผิวมันไม่เหมือนกันถูกไหม
ๆ อันนี้ texture จะแบบมี เดี๋ยวมาค่ะ อันนี้จะลื่นกว่า มันกว่าจะมันกว่า
อืม
อันนี้จะผิวมีแบบจุดๆนิดนึง
ด้านๆขรุขระใช่ไหม
ด้านด้านนิดนึงครับ
อันเนี้ยมาจากฝาขวด
ครับ
ส่วนอันเนี้ยคือหลอดครีม เวลาที่เราใช้โฟมล้างหน้า
ครับ
ใช้ครีมเครื่องสำอางอะไรแบบเนี้ย เขาทำจากพลาสติกคนละประเภท
โทษนะ
เพราะฉะนั้นพื้นผิวเขาก็จะไม่เหมือนกัน
พื้นผิวไม่เหมือนกัน แต่รู้สึกว่าความแข็งจะเหมือนกันนะครับ
ใช่
ความแข็งนี่คือแข็งเท่ากันเลย
มันคงทนมากนะอืม ส่วนตัวนี้เห็นใสๆ ต่างกันไหม อันนี้จะออกขาวขุ่นเนาะ
อืม
อันนั้นจะขาวใส
ครับผม ขาวใส
รู้ไหม ให้ทายซิใสๆนี่ทำจากอะไร กระเบื้องกับอิฐนี่ทำจากอะไร
ใส
ใกล้ตัวมากเลย
ๆ ฝาขวดหรือเปล่าครับ
อันนี้คือฝาขวดครับ
ฝาขวด
ฝาขวดสีขาวผสมกับสีดำ
อันนี้หลอดหรือเปล่า
ขวดนมโรงเรียน
โอ้
ขวดนมขาวขุ่น
ทำไมมันมีสีดำได้เหรอครับ
อันนี้ผสมกันกับฝาขวดครับ
โอ้ texture นี่คือ
แข็งมาก
แข็งมากแล้วก็เรียบด้วยครับ
แข็งมาก
แล้วทำไมพี่เกดถึงหันมาทำของพวกนี้เหรอครับ
คือตอนนั้นน่ะ เอ่อ ณเกดอะมีลูกคนที่สองแล้วก็ลาคลอดอยู่สามเดือนใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็กำลังให้นมลูกอยู่ แล้วก็นั่งคิดว่า
ครับ
เราอยากจะสร้างสังคมที่ ดีกว่านี้ให้ลูก อยากให้เขาอยู่ในสังคมที่ปลอดภัย
ครับ
แล้วมันก็โอเค
ครับ
นอกจากจะสร้างสังคมที่อาจจะโอเคขึ้นกว่าเดิมให้ลูกได้เนี่ย มันคือการสร้างให้ลูกณเกดอะมีจิตสาธารณะที่ดีด้วย ก็เลยมาทำเรื่องนี้ครับ แต่ว่าเราไม่ได้เน้นสเกลใหญ่นะ
ครับ
นักเกตเน้นคนตัวเล็กทำอะไรแบบที่คนตัวเล็กทำได้
ครับผม
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ยุ่งกับขวดใส เราไม่ยุ่งกับอะไรที่เป็นพลาสติกที่ระบบใหญ่เขาทำ
ครับ
แต่ว่า
ครับผม
เรายุ่งกับอะไรที่
ขยะกำพร้า
อืม
ที่ไม่มีใคร
ที่คนไม่ค่อยทำแล้วเรามาจัดการตรงนี้ดีกว่า
ไม่ค่อยทำ ครับผม
ทีนี้เรื่องนักเกตเล่าให้ฟังแล้ว ถามปลื้มดีกว่า ทำไมถึงแบบหันมาสนใจเรื่องนี้ได้ เพราะอย่างอย่างลูกลูกนักเกตอะเราสอนเรื่องเนี้ยเขาชินอยู่แล้ว
ครับ
แต่กับน้องที่ไม่ได้อยู่ในคนที่แบบพ่อแม่ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมอะทำไมอยู่ปลื้มถึงหันมาสนใจเรื่องเนี้ย
ครับ ก็ผมก็อยากสนใจบ้างครับ เพราะว่าตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ภาวะโลกร้อนก็เกิดขึ้น ขยะท่วมโลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยโลกนี่แหละ
งั้นเดี๋ยวนักเกตพาไปดูไหมว่าเดี๋ยวเราจะแปลงขยะพวกเนี้ยไปเป็นตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์พวกนี้ยังไง
ครับ ครับ
โอเค เดี๋ยวพาปลื้มมาแยกขยะนะครับ
ครับผม ครับ
อันแรกเลยอย่างที่บอกเราไม่ยุ่งกับพวกขวดใสทั้งหลายเนาะ
ครับผม
อันนั้นระบบใหญ่เขาจัดการ ถ้าเกิดเราเจอเราก็แยกออกมานะครับ
ครับ
ทีนี้ที่เราจะแยกและใช้มีอะไรบ้าง มีฝาขวด
ครับ
นะครับ มีพวกขวดขุ่นพวกนี้
ครับผม
ที่มันเป็นพลาสติกแล้วเป็นขุ่นเป็นสี ขวดนมเหล่านี้
อ๋อครับ
อ่า ไว้นี่ได้หมดนะครับ อันนี้จะเป็นพวกบรรจุภัณฑ์อาหารที่เราบอกเมื่อกี้ เราเรียกว่าพลาสติกประเภทที่ห้า เป็นแบบ พีพี
อืม อันนี้ยังมีอะไรมันๆอยู่ด้วย
ใช่ พวกนี้คือต้องแยกออกมา แล้วก็นักเกตต้องเอาไปทำความสะอาดก่อนหมดเลยก่อนที่จะไปบดนะครับ
ครับผม แล้วเนี้ยเหรอครับ
พวกนี้ก็เป็นบรรจุภัณฑ์อาหาร แต่เป็นพลาสติกคนละประเภทครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า พี เอส
จะนิ่มกว่า
วิธีการแยกเขาคืออะไรรู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อันนี้คือพวกที่เอาเข้าไมโครเวฟได้ใช่ไหม มันจะเขียนว่า microwavable เห็นปะ
พี พี
ใช่ พี พี and, and microwavable ตรงนี้ แล้วก็เวลาบีบเขาอะเขาจะนิ่มๆ หยุ่นๆ ไม่มีเสียงแบบอย่างเงี้ย ถ้าเมื่อไหร่มันเป็น พี เอส มันจะเป็นแบบนี้ เสียงเขาจะต่าง
อันเนี้ยเหรอครับ
ถูก เสียงเขาจะต่างโดยสิ้นเชิงเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่มีสัญลักษณ์
แฮ
ปลื้มใช้มือบีบเอา ทำอะไรกรอบแกรบไว้นี่ ถูกต้อง
ผมขอฟังเสียงว่าก่อนนะ
อันนี้ เห็นไหม
นิ่งนิ่ง
เห็นความต่างว่าไอ้นะครับ
นิ่งนิ่ง
ก็ไว้สองถุงนี้ พี พี นะ ถุงนี้ พี เอส
แล้วปกติใครแยกขยะเหรอครับ
ปกติก็จะเป็นนักเกตแล้วก็ทีม แต่วันศุกร์เนี่ย ทุกวันศุกร์จะมีรับสมัครอาสาสมัครครับ ให้มาช่วยถูกต้องแอบ ปื้มดูอันนี้นะ ปื้มจะเห็นคำว่า oxo biodegradable plastic พวกเนี้ยคือใส่สาร oxo คือทำให้พลาสติกมันแตกตัว แต่ว่าไม่ได้ย่อยสลายแบบกลายเป็นปุ๋ยหรืออะไรเงี้ยนะ
ครับ
มันจะแตกตัวเป็นไมโครพลาสติกได้เร็วเวลาเจอความร้อนหรือเก็บไว้นานๆ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่พลาสติกที่ย่อยสลายได้ แต่เป็นพลาสติกที่แตกสลายเป็นเป็นไมโครพลาสติก
ครับงั้นเราก็ต้อง ใส่ไว้ในนี้
no อันนี้
หรือเปล่า
เผาอย่างเดียว เรามา recheck กันก่อน ถ้าเกิดว่ามันบิดได้แบบนี้ แสดงว่าเป็นเนื้อ พี พี แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นแบบนี้ที่พร้อมหัก อ่ะ ปื้มดูซิอันไหนบิดไม่ได้ นั่นแหละ กรอบแตกแบบนี้ครับ เป็น พี เอส
พี่เกดครับ หลังจากเราแยกขยะแล้วนะครับ เราไปทำอะไรต่อเหรอครับ
เดี๋ยวไปบดแล้วเดี๋ยวไปหลอมจะได้ไปทำชิ้นงานกัน
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะไปเจอพี่บอมข้างนอกด้วย พี่บอมจะเป็นคนช่วยตัดชิ้นงานให้
ครับ ครับผม
อันนี้เป็นเครื่องจักรนะครับที่เดี๋ยวพาปลื้มมาดูว่าเดี๋ยวเราจะหลอมมาเป็นชิ้นงานได้ยังไง
ครับ ครับผม
เอาเครื่องแรกก่อน เครื่องนี้เป็นเครื่องบดนะครับ
ครับ
เมื่อกี้ที่เราแยกพลาสติกกันใช่ไหม
ครับ
แล้วก็อันนี้แยกเป็นฝาขวดสีเขียวไว้ เป็นตัวอย่าง อ่า ปลื้มดูนิดนึงนะว่าข้างในอ่ะตรงเนี้ย
เฮ้ยอย่างเงี้ยเหรอ อืม
มันมีสิ่งแปลกปลอมอยู่หรือเปล่าใช่ ถ้าแบบนี้ครับ ที่มันมียางอยู่อ่ะยังเอาเข้าเครื่องไม่ได้นะ เพราะว่า
ครับผม
ถ้ามันหลุดไปปุ๊บแล้วเราเอาไปหลอมเนี่ย
มันจะไหม้เหรอ
มันจะไหม้ปื้มหมุนปุ่มที่ขึ้นว่าเปิดตัวนี้ปุ่มดันไปด้านซ้ายมือปื้ม เขาก็จะเริ่มบดแล้วเนี่ย
ครับผม
ปื้มเห็นไหม
ออกมาเป็นเหมือนฝนเลยครับ
ใช่
ฝนเศษพลาสติกครับ น้าเกดครับ แล้วการหลอมทำยังไงเหรอครับ
ก็คือเอาที่ปลื้มเนี่ยบดเรียบร้อยเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เอามาใส่เครื่องนี้นะ แล้วก็ใส่แม่พิมพ์
แม่พิมพ์แช่น้ำไว้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่เมื่อกี้ทดลองไปหนึ่งชิ้น เดี๋ยวจะเอาแม่พิมพ์มาดู แล้วก็เสียบเข้าไป
ครับ ยังมีแบบเศษพลาสติกยาวๆที่มันเลื่อนล้น
ใช่ครับ อันนี้เขาเรียกว่ารูน้ำล้นครับ เวลาที่เราปั๊มพลาสติกออกมาเมื่อกี้เขาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม พอพลาสติกใส่เข้าไปในรูปุ๊บเนี่ย
ครับผม
ข้างล่างอ่ะมันจะเป็นตัวที่ล้นออกมาว่าพลาสติกอะเต็มแล้ว
ขอจับด้วยครับ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดตรงนี้ออก แล้วก็เอาแม่พิมพ์ออกมานะครับ
อุ้ย เหมือน เหมือน เหมือนแบบที่โรงงานเขาไปหลอมใหม่เลย
ใช่ใช่
แบบ homemade ครับ homemade
แล้วก็
หลอมพลาสติก homemade
เวลาที่เราทำงานนะครับ
ครับ
เดี๋ยวต้องให้ปลื้มใส่หน้ากากด้วยนะแล้วนักเกดก็จะใส่ด้วยเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าเวลาที่เราหลอมพลาสติกเนี่ยมันอาจจะมีควันอะไรออกมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาทำงานอ่ะอยู่ในที่โล่งไว้ แล้วก็นักเกดจะใช้ถุงมือ
ครับ
กันความร้อน เพราะเวลาหลอมมันมีความร้อน
ครับผม
อันนี้จะให้ปลื้มทำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนักเกดทำให้
ครับผม พลาสติกส่วนเกินก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ สามารถเอาไปหลอมได้ครับ
ถ้ามันเป็นตัวจุกอะครับ พี่บอมเขาจะเอาไปดีไซน์ออกมาเป็นพวกต่างหูพวกอะไรพวกเนี้ยต่อ
ครับผม
เพราะว่าเราพยายามจะไม่ให้มัน
อ๋อ เหลือใช่ไหม
ใช่เหลือเป็น ของเหลืออะไรเงี้ยครับ
แล้วข้อนะครับและและสีเขียวอันนี้คือยังไม่ลงมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราใส่ตัวพลาสติกที่เป็นทดลองเข้าไปก็จะเป็นสีขาวดำ
อย่างนี้ใช่ไหมครับมีมีผสมเหลืองอยู่นิดนึง
อืม ใช่ เดี๋ยวเราจะไล่ตัวพลาสติกขาวดำออกให้หมดก่อนที่เป็นตัวทดสอบ แล้วก็
ครับผม
อีกสักแป๊บหนึ่งครับก็จะเป็นตัวสีเขียวที่ปื้มบดเมื่อกี้
ครับผม คราวนี้น่าจะเป็นสีเขียวแล้วนะครับ สังเกตได้จากพลาสติกส่วนเกินนะครับ
อ่ะ ลองมาดูซิจะเป็นสีเขียวจริงหรือเปล่า
ผมขอลองทำสีเขียวนะครับ
อ่ะ เหมือนเดิมครับ แป๊บหนึ่งนะ
ครับผม
อ่ะ ระวังมือนะครับ ตัดออกนอกตัวเองนะ สู้ๆ <laughs> โอเค ว่า ขอ คิว ซี หน่อยนะครับ
ครับผม อันนี้นะครับไม่ใช่ผลงานชิ้นบัวแดงนะครับ
อ่ะ
ก็จะเป็นผลงานชิ้นบัวเขียวนะครับ
ผลงานชิ้นบัวเขียว <laughs>
ไม่บัวแดงครับ เพราะไม่ใช่สีแดง
อ่ะ ดึงขึ้น
อู้
เออมา
โอ้ย
งัดออก
โอ้ย
เอาไปให้
ไหนกันนะ
ลูกหลานเหลนโหลนของปลื้ม
รุ่นหลายเหรียญหลวงนี่น่าจะอยู่ได้ประมาณสี่ห้ารุ่นนะครับ
สี่รุ่น สี่ห้ารุ่นเลยถูกต้อง
พี่บัมครับ มาช่วยผมตัดสองอันนี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับผม ตรงนี้
ครับ
ที่เราจะตัดออกเนาะ
ครับ
เราจะใช้เลื่อยมือในการตัด
ครับ
ตรงนี้เองจะต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะ แล้วก็เวลาจับก็ต้องจับให้ให้มั่นคงนะครับแล้วก็เวลาเลื่อย
ครับ
ก็ต้องค่อยๆระมัดระวัง เราจะหมุนไปเรื่อยๆนะฮะใบเลื่อยเราจะ
ครับผม
พันด้วยกระดาษเพื่อ รองไม่ให้
กระดาษเทปใช่ไหม
ใช่ครับเทปกาวเพื่อไม่ให้ ใบเลื่อยขูดสีกับชิ้นงาน
แล้วเศษที่เราเหลือตรงนี้ครับ เราพี่พี่เอาไปทำอะไรเหรอครับ
เศษตรงนี้สามารถเอาไปทำเป็นเครื่องประดับได้นะครับ อย่างเช่นต่างหู
ครับผม
ครับผม
ผมขออนุญาตขาดแล้ว
อ่าขาดแล้ว ทีนี้ก็จะมีเป็นเศษเล็กๆที่ติดอยู่ตรงนี้
ครับผม
เราจะต้องใช้มีดคัตเตอร์ค่อยๆตัดออก อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ อ่าก็จะได้ชิ้นงานที่เราต้องการ
ชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ อันนี้ผมขอลองทำอันนี้หน่อยได้ไหมครับ
อ่าได้ครับ
นักเกตครับ
ครับผม
กำลังจะทำอะไรเหรอคะ
เดี๋ยวจะลองพิมพ์ใหม่ครับ จะเป็นพิมพ์ที่ เอ่อใช้ปั๊มกระเบื้องครับผม
อันนี้นะครับพี่บอมก็ได้ช่วยเอาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะกลายเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับเป็นสีเขียวนะครับสวยดีนะครับ ยังอุ่นๆอยู่เลย อันนี้นะครับเป็นผลงานของเรานะครับที่เราทำก็มีที่รองแก้วสี่อันนะครับแล้วก็อิฐอิฐสี่เหลี่ยมอันเล็กนะครับผมอยากรู้ว่า แบบจานรองแก้วนะครับพี่เกดจะเอาไปไหนล่ะครับเอาไปให้ใครครับ
อืม ไม่ได้เอาไปให้ใครเลย จริงๆแล้วเนี่ยที่พี่เกดทำเนี่ยหลักๆคือพี่เกดอยากจะให้คนหันมาใช้ตัวเครื่องจักรเยอะๆ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดชุมชนแต่ละชุมชน มีเครื่องจักรแบบเนี้ยเขาสามารถรีไซเคิลพลาสติกได้เองในชุมชน
ครับผม
สมมุติว่าหมู่บ้านของน้องปลื้มเนี้ยแยกขยะจากต้นทางเสร็จเรียบร้อย
ครับ
มีตัวเครื่องจักรตรงนี้อยู่หลอมได้เองเลือกได้เองว่าจะให้มันออกมาเป็นอะไร
ครับ
นั่นคือทั้งหมู่บ้านอะลดขยะพลาสติกจำนวนหนึ่งอะไม่ให้ไปสู่หลุมเทกองได้แบบเยอะมาก
ก็คือเราสามารถทำขายได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วแต่ว่าจะสร้างรายได้อะไรก็เอาเลยถามปลื้มบ้าง
ครับผม
แล้วปลื้มมาวันนี้ได้ประโยชน์หรือว่าได้ข้อคิดอะไรจากการมาร่วมสนุกกันวันนี้ไหม
ได้ข้อคิดครับว่าขยะที่เราเหลือใช้นะครับเช่นกล่องโฟมกล่องพลาสติกขวดขาวขุ่นแล้วก็พวกฝาขวดน้ำครับใช้ได้หมดครับ ผมก็ปลาบปลื้มใจเหมือนกันที่เห็นคนตัวเล็กๆนะครับมาทำงานแบบนี้นะครับที่ปกติจะเห็นแต่โรงงานใหญ่ๆทำครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณครัั
บ
บ
สวัสดีค่ะอาจา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องซอฟ
รย์ เราอยู่กับอาจารย์พลอยนะคะ อาจารย์คะสอนที่มหิดลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยากถามอาจารย์ค่ะว่า พอได้เห็นน้องปลื้มในภารกิจที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของขยะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงคะที่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้มาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับขยะค่ะ
ค่ะ คืออันนี้ต้องต้องเล่าก่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเนี่ยก็ไม่ใช่รุ่นรุ่นนั้นแล้ว คือตอนรุ่นอาจารย์เนี่ยเรื่องนี้คือไม่มีเลยนะ เราคือเราเรียนรู้ที่จะใช้อย่างเดียว เราไม่ได้เรียนรู้ด้วยซ้ำเราใช้อย่างเดียว เราไม่ได้สนใจอะไรเลย
ค่ะ
ทีนี้ต้องชมว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีความสนใจมาก ก็คือว่าสนใจตั้งแต่ว่าไอ้ของพวกนี้มันมาจากที่ไหนอ่าของพวกนี้ใช้ยังไง
ค่ะ
แล้วของพวกนี้เอาไปทิ้งยังไง ซึ่งอันนี้ต้องขอชมมากนะคะ ชมทั้งเด็กๆ แล้วก็ชมทั้งคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ดีค่ะ ดี
พูดถึงขยะเนี่ยเราหนีไม่พ้นเลยที่เป็นประเด็นมากๆก็คือขยะพลาสติก
อืม
วันนี้ได้นำมาบางส่วนด้วยนะคะ
ค่ะ
จริงไหมคะอาจารย์ที่เขาบอกว่าขยะพลาสติกเนี่ยเป็นผู้ร้าย
อู้อันนี้นี่เป็นเรื่องใหญ่ค่ะ คือพลาสติกเนี่ยข้อดีเขามีหลายอย่าง เอาข้อดีก่อนนะคะ ก็คือว่านี่แน่ๆเลยคือพลาสติกที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำเนี่ยราคาถูกนะคะ
ค่ะ
ราคาถูก แล้วก็เบา
อ
ทีนี้ถ้าเทียบกับืวัสดุอย่างอื่น
ม
ถ้าเรามาใช้โดยเฉพาะเป็นบรรจุภัณฑ์สมมติเทียบกับแก้ว แก้วนี่หนัก
ค่ะโอ้โฮเสี่ยงแตกด้วย
ใช่ไหมคะอ่า อ่าพอเวลาหนูถือถูกเสี่ยงแตกด้วยพอเวลาหนูถือก็หนักด้วยลำบากอ่ะไม่สะดวกใช่ไหมคะ
หนักค่ะ ลำบากค่ะ <chuckles>
ทีนี้คิดถึงสภาพคนที่เขาไปขนน่ะบริษัทที่เขาขนน่ะมันก็จะหนัก
โอ้
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนมาใช้พลาสติกกันเยอะ
ค่ะ
จริงๆที่เราลืมคิดกันไปก็คือว่าพลาสติกที่เราเรียกกันว่าพลาสติกเนี่ยมันมีอยู่แบบเป็นร้อยเป็นพันชนิด เพราะฉะนั้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายอย่างที่เราใช้ตอนนี้เป็นพลาสติกทั้งนั้นแหละหรือมีส่วนผสมของพลาสติกเสื้อผ้าหนูเนี่ยก็พลาสติก
โอ้โฮ หือ หือเหรอคะ
ค่ะ ค่ะแล้วอ่าแล้วสำหรับสาวๆถ้าเกิดว่าอยากทำแบบว่าขนตาปลอมมีผมปลอมก็พลาสติกค่ะ
ยังไงเหรอคะ? ค่ะ อ๋อ
นะคะแต่มันเป็นพลาสติกคนละประเภทกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามีพลาสติกเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันง่ายขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือหนูเคยเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแล้วแบบซื้อพวกแบบไส้กรอกไหม
ค่ะ
อ่าแล้วหนูเคยเห็นไหมมันมันอยู่ในถุงพลาสติกใช่ปะ
ใช่ค่ะใช่ๆ
แล้วหนูสังเกตไหมว่าถุงพลาสติกมันจะแนบไปกับตัวไส้กรอก
อา ใช่ค่ะมันดูแบบ
อ่าแล้วหนูอ่าแล้วหนูลองนึกซิว่าหนูสามารถใช้กระดาษทำงานได้ไหม
อื้อฮือ เนียนกริบ โอ้ ไม่สามารถค่ะ
อ่าใช่ไหมเนี่ยค่ะคือข้อดีอย่างหนึ่งของพลาสติกก็คือว่ามันสามารถแนบไปกับตัวผลิตภัณฑ์ได้
อ๋อ
มันดีตรงไหนมันประหยัดเนื้อที่ในการเก็บ
อ๋อ ในการขนส่งใช่ไหมคะ?
ถูกใช่ค่ะในขณะเดียวกันมันก็ทำให้อาหารเนี่ยเก็บได้นานขึ้นเพราะฉะนั้นถามว่าเขาเป็นมีประโยชน์ไหมมีทีนี้ถามว่าทำไมมันมีปัญหา
ค่ะ
มันมีปัญหาเพราะว่าทุกอย่างที่เราใช้เนี่ยเราจะต้องทิ้งในที่สุด
อื
ถูกไหม
มใช่ค่ะ
ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามอ่าไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นเหล็กเป็นแก้วในในที่สุดเราต้องทิ้งทีนี้มันก็เลยเป็นปัญหาว่าแล้วเราจะทิ้งของพวกนี้ยังไง
ค่ะ ค่ะ
อ่านั่นแหละค่ะ
โอ้โฮ นั่นคือประเด็นหลัก
อืมอืมหลักๆใช่ใช่ใช่
ๆที่ผู้คนพูดถึงกันในปัจจุบันแต่วันนี้เนี่ย อาจารย์ได้เตรียมขวดพลาสติกมาเพิ่มเติมด้านหน้า มันแตกต่างกันยังไงเหรอคะอาจารย์
ค่ะ
เพราะสำหรับหนูแล้วทุกใบก็คือพลาสติกเหมือนกันหมดเลย <chuckles>
อ่า ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนี่คือปัญหาว่าทุกคนเนี่ยก็จะคิดว่าเอ้ยทั้งหมดเนี่ยคือพลาสติกถ้าเกิดว่าพูดถึงตัวนี้นะคะสามตัวนี้ไอ้สี่ตัวนี้เหมือนกันเลยนะคะพลาสติกประเภทเดียวกันเบอร์หนึ่งนะคะ พี อี ที ทีนี้เราจะเห็นเนาะว่านี่ใส
อืม ค่ะ ขวดใสๆ
นี่คืออ่าสี
ใส่สี
อ่าทีนี้ถ้าเขาบอกว่าเราจะรีไซเคิลได้ดีสองตัวนี้ควรเลยนะคะอันนี้ควรมากเพราะว่ามันใสอันนี้อธิบายให้ฟังนิดนึงพอเวลาที่เราทำกระบวนการรีไซเคิลเนี่ยอย่างแรกที่เราทำเลยก็คือเราแยกประเภทพลาสติกก่อนนะคะสิ่งต่อไปที่เขาจะทำก็คือลดขนาดมันนะคะลดขนาดมันลดขนาดกลายไปเป็นชิ้นแบบเล็กๆมากๆเลยเล็กๆมากๆเลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เสร็จปุ๊บล้างทำความสะอาดล้างมั่งแล้วก็ใช้น้ำร้อนเยอะๆมากๆนะคะเอาง่ายๆนะคะล้างเสร็จปุ๊บนะคะความสกปรกก็จะออกไปนะคะทีนี้พอไปถึงตอนที่จะหลอมไปเป็นพลาสติกใหม่ก็คือไปรีไซเคิล
อืม ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าถ้าหนูมีสีสีเนี่ยมันติดไปด้วยนะนะคะถึงแม้จะล้างแล้วอะไรเนี่ยมันจะติดไปด้วยแปลว่าอะไรหนูก็จะมีมีทางเลือกของการรีไซเคิลน้อยลงแทนที่อันนี้สมมติหนูรีไซเคิลปุ๊บหนูบอกว่าหนูอยากจะผสมสีส้ม
อ๋อ อืม ค่ะ
อ่ะหนูทำได้ถูกไหมเพราะหนูสามารถใส่สีส้มลงไป
อาเพราะว่ามันใส มันไม่มีสี
ถูกถูกแต่ถ้าเกิดเป็นอันนี้แปลว่าอะไร หนูก็ต้องเอาอ่ะหนูก็แค่เนี้ยถ้าหนูจะไปทำสีเหลืองใหม่ก็เอออาจจะได้ ถ้าหนูไปทำสีม่วงก็เอออาจจะได้
อ่า
แต่ถ้าหนูจะเอาสีอื่นอย่างเช่นสีเขียว หนูก็จะใช้ขวดพวกนี้ไม่ได้
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมโรงงานเนี่ยถึงพยายามที่จะอยากได้ซื้อแบบนี้ แต่ไม่อยากซื้อแบบนี้ เพราะว่าเขาจะมีทางเลือกในการเอาไปรีไซเคิลได้ง่ายกว่า
อ๋อต่อยอดได้มากกว่าโอเคค่ะ
ใช่คือมันจะกลายเป็นพลาสติกอีกเกรดหนึ่ง แล้วมันก็จะเป็นพลาสติกที่สีจะขุ่นๆๆๆหน่อยนึง
ค่ะ อ๋อแล้วพลาสติกตรงนี้ล่ะคะดูก็เป็นขวดเหมือนกันต่างกันยังไงล่ะคะ
ค่ะ ประมาณนั้น อ่า อ่า เราเห็นความความแตกต่างของมันไหม อันนี้คือเนื้อพลาสติกนี่ล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีไม่มีการใส่สีเลยนะคะ เราเห็นไหมว่ามันต่างกัน
มันขุ่นค่ะอันนี้
โอ้ขุ่นมากเลยค่ะอันนี้คือเบอร์สองนะคะ
ขุ่นทึบเชียว
เบอร์สอง เบอร์สองนี้นะคะ ฝาเนี่ยบางทีก็เป็นเบอร์สองเหมือนกันนะคะ บางทีเป็นเบอร์สอง บางทีเป็นเบอร์อื่นนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยสามารถรีไซเคิลได้เหมือนกัน ถ้าถามว่ารีไซเคิลต้องแยกกันไหม สองตัวนี้แยกกันแน่นอน
เพราะว่าขุ่นกับใสเหรอคะ
ใช่ค่ะเอ่อ
อ๋อ
เป็นพลาสติกคนละตัวกันเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะคะ
ค่ะ
คุณสมบัติต่างกันเยอะอยู่ แล้วก็พอเวลาที่เราเอาไปหลอมเป็นเม็ดพลาสติกใหม่เนี่ย เรามันจะใช้ความร้อนต่างกัน
อ๋อ
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหนูเอาไปรวมกันเสร็จปุ๊บ หนูจะมีปัญหาละว่าหนูจะใช้ความร้อน
เท่าไหร่
เท่าไหร่ไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
เราก็คือต้องแยกซะนะคะส่วนเบอร์นี้
ค่ะ อุ้ยตกใจ
ได้ไหมเออได้
<laughs> ตกใจ
เสียงดังมากนะคะเอามาเพื่อเหตุการณ์นี้นะคะ
เสียงดังมาก
อันนี้คือโพลีสไตรีนนะคะ ก็จะเป็นอีกเกรดหนึ่ง ถ้าเกิดว่าแยกได้นะ ลองอย่างน้องปลื้มเลยค่ะ ถ้าไม่แน่ใจก็ดีด ถ้าเสียงอย่างนี้ปุ๊บนี่ก็แยกไว้ตัวหนึ่ง ถ้าเป็นโรงแยกขยะใหญ่ๆเนี่ย เขาจะแยกกันได้หมดเลย
หนูสงสัยนิดนึงค่ะอาจารย์ไม่ทราบว่าถูกหรือเปล่าคือหนูเชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยเห็นว่ามันหนาก็เลยเอามาใช้ซ้ำใหม่กรอกน้ำใส่บ้านแช่ในตู้เย็นบ้างสามารถไหมคะ
ค่ะ สามารถค่ะ เพราะที่บ้านก็ทำอยู่อ่ะคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำนะคะ
อ๋อสามารถ
ก็คือแบบว่าเอาขวดใหญ่ๆเนาะ ที่มันเป็นขวดแบบขวดลิตร
ขวดลิตร
ขวดลิตรขวดลิตร อ่ะการใช้อันนี้คืออะไร
ค่ะ
การใช้ก็คือว่าสมมุติว่าถ้าเราใช้ครั้งหนึ่งเนาะ ใช้ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
มันก็มีชีวิตการใช้งานของมันก็คือแค่ แค่ชีวิตเดียวง่ายๆ แต่ถ้าเราเอาไปใช้แล้วใช้อีกเนี่ย
ค่ะ
แปลว่าเรายืดระยะเวลาของการทำงานของมัน มันก็จะทำให้ในระหว่างนั้นเราไม่ต้องไปใช้ทรัพยากรขวดอย่างอื่นมากรอกน้ำ จริงๆแล้วเนี่ยพลาสติกประเภทนี้ทนร้อนค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าหลายคนเนี่ย อุ๊ย เขาบอกว่าใช้ได้ก็เอาน้ำร้อนน้ำเดือดแบบใส่เข้าไปเลย
โอ้อันนั้นก็จะไม่ถูก
อันนี้อันนี้ก็จะนิดนึงนิดนึง อาจจะต้องรอให้แบบพอแบบอุณหภูมิลงมาหน่อยนึงแล้วก็ใส่เข้าไป
<laughs> อืม
ทีนี้พอใช้ไปนานๆเข้าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมันจะเริ่มเห็นเองว่าสีมันจะเริ่มไม่ค่อยใสมากแล้ว มันจะเริ่มมีรอยขีดข่วน มีเลาะมีคราบอะไรเงี้ย ก็ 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 ก็เอาไปใส่รีไซเคิลซะให้เขาได้มีชีวิตใหม่ของเขา
อ่า ให้เขาได้มีชีวิตใหม่
เออเขาให้เขามี เขาใช้ชีวิตมานานแล้วให้เขาไปมีชีวิตใหม่ของเขา
อ่าแสดงว่าเราเนี่ยสามารถใช้ reuse ได้ก่อน
อ่ะ
ถึงจุดหนึ่งแล้วเราค่อยนำไปรีไซเคิลนั่นก็จะคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นมากกว่าใช้แล้วก็ทิ้งไป
อ่ะ อ่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องอันนี้ อันนี้แนะนำสำหรับเบอร์นี้นะคะแต่อย่าเอาอันนี้ไปใส่น้ำร้อนนะคะ
ค่ะ
นะคะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ควร
โอ
นะคะ อันนี้ไม่ควรนะคะ
้ ภารกิจของน้องปลื้มยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะยังมีเรื่องราวอื่นๆที่ซ่อนอยู่เกี่ยวกับขยะให้เราได้เรียนรู้เพิ่มเติมกันอีกแต่ว่าวันนี้นะคะเวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะต้องขอขอบคุณอาจารย์พลอยมากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ค่ะ
พบกับซอฟและอาจารย์พลอยได้ใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย